สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึง สิบห้า พฤศจิกา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวางลัคน์อยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพการงาน ถ้าในพื้นดวงเดิมใครดาวประจำตัวอยู่ในภพการงานเนี่ย คุณจะเป็นคนที่เข้าขั้นบ้างาน ชีวิตมีแต่เรื่องงานนะ แต่คนเราชีวิตคนเรามันก็จะมีเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องความรักมีอยู่ สองสาม เรื่องเนี่ยเนาะ แต่คุณจะเลือกงานเป็นอันดับหนึ่ง รักงานชอบทำงานชีวิตมีแต่งานทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการงาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมาก แต่ถ้าเป็นดาวจรเมื่อดาวตัวคุณมาอยู่ในภพการงาน คุณก็จะหันมาสนใจในเรื่องของงานมากขึ้น มีอารมณ์อยากทำงาน บางทีรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างเดียวไม่พอยังต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับส่วนงานของคนอื่นด้วยบางคนอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง หรือมีแนวคิดที่จะทำเอง เพราะไม่ค่อยชอบเป็นลูกน้องคน ชอบจัดการบริหารอะไรเอง แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ในภพมรณะก็มีทั้งอาทิตย์และมฤตยู คนที่มีดาวมรณะอยู่ในภพการงานจะเปลี่ยนแปลงงานบ่อย ไม่ชอบทำอะไรนานๆ หรือว่าไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจเหมาะกับงานที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของเนื้องานอยู่เสมอ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับความตายความเจ็บป่วยของคน เช่นทำงานบริษัทยา ทำงานที่เกี่ยวกับการค้นคว้าการทดลอง เกี่ยวกับไฮเทคเทคโนโลยีเครื่องยนต์กลไกก็ยังได้ หรืองานที่คุณต้องเดินทางบ่อยๆ ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ ทำงานที่ไกลจากถิ่นเกิดจะเหมาะกับดวงแต่ถ้าเป็นดาวจรนะ ดาวมรณะมาอยู่ในภพการงาน คุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานความรับผิดชอบ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับอังคาร ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตร ทำอะไรคุณก็ยังได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสัปดี ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัสชะและเจ้าเรือนอริ เอาใหม่ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัสชะและเจ้าเรือนอริอยู่ในภพปัตตนิดาวเป็นราชาโชค พื้นดวงของชาวตุลน่ะ คุณค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเพื่อนอยู่แล้ว เพราะดาวเพื่อนกับดาวอริเป็นดาวดวงเดียวกัน พอไปอยู่ในภพปัตตนิ เพื่อนต่างเพศนะ ก็จะมีปัญหากับคุณ เพราะฉะนั้นทำอะไรระวังด้วย ปัตตนิหมายถึงการร่วมหุ้นลงทุน ถ้าคุณจะทำธุรกิจร่วมลงทุนกับเพื่อนพี่น้องกับคนรักคู่ครองกับใครก็ตามรอบคอบมากๆ การเซ็นเอกสารสัญญาข้อตกลงเอาให้ชัดนะ มีโอกาสที่จะมีคดีความถูกฟ้องร้อง มีเรื่องเดือดร้อนตามมาภายหลัง พฤหัสกับราหูนี่เขาเป็นดาวคู่หลอกลวงถูกโกงถูกหักหลังถูกหลอกใช้มีโอกาสที่จะเดือดร้อนจากหุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้าม ดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุอยู่ในภพปุตตะ แต่ว่าถ้าคุณได้มีการเริ่มทำอะไรใหม่ๆอันนี้ดีนะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆมีโชคลาภเข้ามาอยู่เสมอการลงทุนหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาการซื้อขายบ้านที่ดินยานพาหนะได้รับผลดีมีกำไรมากมีโชคจากความเสี่ยงมีโชคลาภลอย วันที่สองดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะและพุธเจ้าเรือนวินาศเข้าภพมรณะ อยู่ในเรือนสุขนะก็จะถึงตัวคุณ การเจรจาธุรกิจการค้าการขายการติดต่อกับต่างประเทศจะส่งผลสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อคุณที่รอคอยข่าวอยู่นะจะได้รับข่าวดีบางทีเหมือนคุณรอคอยจนหมดหวังไปแล้วจู่ๆโอกาสนั้นก็จะกลับคืนมาวันที่สิบแปดมิถุนาดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริเข้าภพสุภะดาวเป็นเกษตรเจ้าเรือนวินาศนะไม่ใช่เจ้าเรือนอริเข้าภพสุภะดาวเป็นเกษตร แล้วอาทิตย์ก็ตามมาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณจะมีไหวพริบปฏิภาณดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งการติดต่อการเจรจามาแบบเหนือชั้นนะมีทักษะคุณจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รอบข้างสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้ดีโน้มน้าวให้คนคล้อยตามความคิดของคุณได้เพราะฉะนั้นคุณที่ทำธุรกิจเป็นนักค้านักขายที่ต้องใช้วาจาเป็นหลักเนี่ยนะปิดจ็อบกันแบบสนุกปิดจ็อบได้ง่ายๆส่วนคุณที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในด้านการเงินดาวอังคารดาวการเงินของคุณก็ไปอยู่ในภพการงาน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นทุนเพื่อลงทุนขยายกิจการงานหาผลประโยชน์ทำกำไรเพิ่มคุณที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเขียนการสื่อสารได้เงินเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีเฉลียวฉลาดนะช่วงนี้หาเงินเก่งหางานเก่งมีงานทำตลอดเวลา ราหูเจ้าเรือนปุตตะก็ไปอยู่ในภพปัตตนิ มีโชคนะทำอะไรก็มีความสำเร็จดีเพียงแต่อย่าประมาทรอบคอบเยอะๆมีโอกาสที่คุณจะได้ของขวัญของฝากของถูกใจจากคนรักคู่ครอง ทำธุรกิจออนไลน์นี่ดีมากๆนะแต่ว่าคุณต้องพยายามเปลี่ยนตัวสินค้าไปเรื่อยๆหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาจะทำให้คุณได้ลูกค้าหลากหลายแล้วก็ได้เงินเยอะทีเดียวเพราะอังคารเจ้าเรือนเองก็ไปอยู่ในภพกรรมะแล้วอังคารคุณก็เป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้วด้วยนะ วันที่ สิบห้า มิถุนาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะเข้าภพสุภะ เป็นช่วงที่จังหวะที่ดีมากๆของชาวตุลนะ คุณทำอะไรจะประสบความสำเร็จดี มีความก้าวหน้าเงินทองจะหาได้ง่ายขึ้น คุณที่จะเดินทางนะ เดินทางแล้วคุณจะมีโชคลาภหรือว่าการศึกษาต่อมีความสำเร็จ เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนผู้ใหญ่ยังให้ความสนับสนุน เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ในด้านความรักดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองก็ไปอยู่ในภพการงาน คุณที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ตอนนี้คนรักคู่ครองของคุณก็มุ่งมั่นทำงาน มีความรับผิดชอบดีหาเงินเก่ง คุณอาจจะมีการร่วมทำธุรกิจกับคนรักคู่ครองก็ได้นะ ประสบความสำเร็จดี คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักคู่ครองในแวดวงการทำงานของคุณ จะเจอกันในที่ทำงานหรือว่าติดต่องานแล้วเจอกันหรือเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะ เจอกันโดยบังเอิญ เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปก็ได้ คุณจะชอบความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าที่จะเข้ามาจีบกันตรงๆ คนรักคู่ครองของคุณจะสนับสนุน support คุณในเรื่องงานนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แต่มีข้ออยากจะบอกกับชาวตุลสักนิดนึงว่าช่วงเนี้ย คุณควรจะเติมความหวานลงไปในชีวิตคู่ เติมความสดชื่นลงไปในความสัมพันธ์ของคุณบ้าง เพราะว่าตอนนี้ระวังคนรักคู่ครองของคุณจะน้อยใจ เขาก็อยากจะมีอะไรที่มันหวานแหววบ้างนะ เติมความหวานดูแลเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันจะทำให้ความรักของคุณไม่จืดชืด เป็นการกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วความรักของคุณก็จะสดชื่นไปต่อได้ยาวๆ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า